สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่บ้านโป่งเชือกนะครับ
นั่งหนามันน่ะนั่ง
มาหาคุณพ่อวันท่านะครับ วันที่ผ่านมาเป็นฝันดีๆนะครับ คุณแม่เพิ่นก็ฝันแม่นๆได้ศูนย์ศูนย์นะครับ
นั่งหนามันแบบ หกสี่แปด
นะ ถือเด็กนาบ่พอ เพราะว่าถือเด็กนาเอาครับ แสดงว่าฝันแม่นต่อมาหลายงวดจ้ะ
เอ้ยมาลูกสาวมันฝันไปฝันซื้อได้ไหม
อืม
ค่ะ
พ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อวันทานะครับ มาตามความฝันของคุณแม่พร้อมนะครับ
อยู่กับคุณพ่อวันทานะคะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ
คุณแม่เพิ่นก็เล่า เราความฝันให้พ่อฟังให้เนาะ
อ่า
คะ
คุณแม่มันไปใส่ก็พอ
ก็ก็ มันไปเฝ้าพ่ออยู่ห้วยเผิงโรงพยาบาลนี่นี่
อืมคุณบ่สบายเหรอครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าสบายอยู่น้องยังบุก
อ๋อ
ครับ
ค่ะพ่อ
นะว่าเพิ่นว่าที่มาวันที่สองบ่ได้คือวันที่เดี๋ยว
ค่ะ
พระท่านออกจากโรงพยาบาลนี่โทรไป
ครับ
อืม
เพิ่นไปจักคนมาพ่อ
ไปผู้เดียวนั่นแหละครับยายไปลูกสาวมันไปส่งห้วยเผิงไว้
อ๋อ ครับให้ยายเฝ้า
คุณ คุณยายอะไรนะคุณยายไลฝันแม่นเนาะ
ให้ยายเฝ้าพ่อ
คุณยายไลงวดที่ผ่านมาแล้วฝันนี่เขาสามตัวพ่อ
อืม
เขาสามตัวทั้งหน้าเลย
ครับ
ไว้
เขาสามตัวข้างหน้านะคะเลขหน้าเนาะพ่อเนาะ
เลขข้างหน้า
ค่ะ
<laughs> ต้องงวดที่ผ่านมากับเขา
เขาของเราแหละมาเดี๋ยว
ครับ อิหยังก็พองวดที่ที่ก้อนน่ะศูนย์ศูนย์นี่ไหมอิหยังก็
เจ็ดสามสามเจ็ดนี่
เออแมนครับ
ค่ะ
ได้ได้ใบหนึ่ง
แมน <laughs> ครับ
งวดนั้นกับเจ็ดสามงวดเมื่อกี้มาเขาเลขหน้าอีก
เราเรียกนายอีก
เลขหน้าตัวใดก็ค่ะ
ครับ
หกสี่แปด
หกสี่แปดนะคะท่านผู้ชมอ่ะ
ครับ
เป็นจะได้บัตร
แล้ววันนี้เพิ่นลูกสาวมาปั่นต่อให้ไปซื้อ หกศูนย์สองวันนี้
งวดนี้บ่
โอ้
เออแต่ว่าหาสลากอยู่
ครับ
เพิ่นไปเฮ็ดโรงทานว่ามือบุญบ้านนั่นแหละบุญ
อืม
เพิ่นไปทำบุญมาเพิ่นก็เลยมาฝัน
ค่ะ
เออเพิ่นว่า อันอาเพิ่นมาบอก
อืม
ค่ะ
อันนี้เสียชีวิตเป็นยังพ่อ
เสียแล้วเสียตั้งแต่
อ๋อเพิ่น
อืม
พอดีมื้อวันเกิดเพิ่น
เสียชีวิตไปแล้ว ครับ
อืม
เกิด ห้าร้อยศูนย์สอง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันเลยมันเพิ่นเลยบอกว่าหกศูนย์สองว่าหาซื้อสลากนี่
ครับ
ค่ะ
สลากเขามาเลยบ่มี
อาเพิ่นก็เสียชีวิตไปโดนนะบ่พ่อ
อืม
ไม่อายุได้สองปี
โอ้เสียไปแล้วสองปี
ว่าตั้งแต่เกิดมาได้สองสองขวบเสียตัวนะ
อ๋อคนเสีย
โอ้
พศ
ตัวตั้งแต่เล็กน้อย
ห้าร้อย ศูนย์สอง
ครับ
ค่ะ
มันนี่มาบอกเลขให้ซื้อหกศูนย์สอง
อืมแสดงว่าเพิ่นเสียชีวิตไปโดนแล้ว
นวลตัวห้อยก็ได้วนหกสิบกว่าปีเนาะ
ครับ
แต่ยังหน่อยเนาะค่ะเนาะ
มันไหลมึงมัน มันนี่ซุ่มผู้เฒ่าอยู่ในบ้านเนี่ย มันมันมันให้ เลขตัวนั้นซื้อเอาเลยไปก็ จ้องอยู่
ครับ ครับ <laughs> ผู้ใดก็จ้องไว้แม่นบ่ครับ
เบิด น่ะ บ่ทันเห็นบุญหาเที่ยอยู่
ครับ
มีแต่เฮ็ดให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่า
อื ม
อันนี้เป็นลูกสาวของคุณพ่อ
บ่นี่ บ่น้องสาว
โอ้น้องสาว อ๋อ ครับครับ
แสดงว่าเพิ่นอยากได้บุญเนาะพ่อเนาะเพิ่นมาหาเนาะ
จังว่าว่า หัวก็คิดว่ามันจะทำ ยายทวดจังหั่นได้
ค่ะ
แปดสิบกว่าปีแล้วเพิ่นว่า
ครับ
มันก็มีตัวท่านมึงจำไม่ได้ว่า
อืม
ผมก็ไปว่าเนี่ย
เสียชีวิตตั้งแต่สองขวบ
เออเธอต้อง
ค่ะ
อืมเป็นเอื้อย
ขวบ เป็นเอี้ย
ครับอืมครับ
หัวก็จำหัวก็ใครเอ้ยแล้วไป
ครับ
ค่ะ
ว่าอัน ลูกสาวคนนี้ว่า ให้ไปซื้อเอาว่าอัน มันเกิดอันพศเกิดศูนย์สองหกศูนย์สองคนนู้น
ครับ
ค่ะ
อืม
ยังมาหาซื้อสลากอยู่นี่เงินมือได้บ่แล้ว
ครับ
เงินไปรับเป็นสมเด็จได้ซื้อดอก
แต่ แล้วพ่อเพิ่นก็จำได้ว่าเป็นว่าเป็นพี่สาวมาบอก
เออ
ป้าขนาดพี่สาวอะเสียชีวิตตั้งแต่สองขวบปุ่นนะ
เป็นสองขวบ
ครับอืม
อายุยังน้อยๆเนาะค่ะเนาะ
มาสองขวบยังเบบี
สองสองสองปีพี่น้องค่ะ
จังว่ามานี่ว่าอัน ควรจำเพิ่นแล้วเพิ่นเกี่ยวว่า โอ้ตัวนี้เด้ท่าน
จักปีแล้วพ่อนับมาเนี่ย
เนี่ย นับมาแล้วว่าปีนี้มัน หกเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ได้หกสิบสี่ปี
<laughs> ครับ อืม
หกสิบสี่หกสิบห้า
เสียชีวิตไปหกสิบสี่หกสิบห้าปีแล้ว
หกสิบสี่ นี่หกสิบห้าปีพวกอัน
ปาด หกสิบห้าปี
เอาควรจำเพิ่นว่ามัน มันเพิ่นไล่มาอยู่วัดนั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นจำได้เพิ่นว่า
ครับ
กูเอาเพิ่นไปฝังอยู่พุ่นปราสาทอยู่
โอ
ครับ
นั่นแหละ
้
โอ้โห
<laughs> พอจำบ่ครับ
เออพอจำละเพิ่น
พ่อจำเป็นคนเอาไปฝังเลยนั่นบ่
เออเพิ่นเพิ่นเกิดอยู่วัดน้อยมื้อนี้ครับภาควัด
ค่ะ
ผมก็จำมาได้อยู่เลย
สมัยแตะก่อนนี่เขาเจ้ามีแต่ฝังเนาะพ่อเนาะ
เออมีแต่ฝังแล้วพุ่นปราสาทมันแจ้งหมดละ
ค่ะ อื
เลยว่าเออ
ม แสดงว่าเพิ่นมาหานี่ อาจจะเป็นแบบว่าเอออยากได้บุญหรือว่าอยากให้โชค
อยากว่าจะได้บุญนั่นละว่า
ก็ว่าได้
อืม เลยว่าไปซื้อหกศูนย์สองเด้อ
แม่นมันเหรอ
ลูกสาวเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นเลยว่าอั่น
ค่ะ
พ่อเพิ่น ปีนึงยังเอาแปลวก็ได้ดอกเงินนี่นี่ว่าซั่น
ค่ะ
เอ้ยมื้อนี้มันออกแปลวเงิน เขาหักไปร้อย
<laughs>
หกสิบบาท <laughs> ที่สามตัวนะ
เลขสามตัวนาฮักไปร้อยหกสิบมันเป็นเอ่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพ่อ
เออ
เลขหน้าสามตัว
เลขหน้าสามตัว
จักใบพ่อ
สองใบ
สองใบนะคะ
เขาหักไป ร้อยหกสิบบาทก็จะเหลือเจ็ดพัน
เลขตัวนี้มันไผเป็นผู้บอกพ่อ
ยายเป็นคนฝันวันเพิ่นว่ามัน มันเขียนนี่หกตัวเนาะ
ค่ะยายเขียนให้หกตัว
มันมันมาออกแต่ทั้งหนาทั้งทั้งนี้มันมัน
ค่ะ
ครับ
บ่เขา
อืม ค่ะ
เพิ่นเขียนให้นั่น หกสี่แปด
ค่ะ
ห้าสองห้า
ค่ะ
โอ้คุณบอกหกตัวเลย
เออก็ยังบอกอยู่ในมือสองห้าเนี่ยเขียนอะไรอยู่เนาะ
อ่ะก็เขียนไว้ใส่กันก็เขียน
เอ
อืม
ไว้หกตัวได้หมดน่ะเนาะพ่อเนาะ
อ
ครับ
มันบัดมาออกเลขนะแม่นบ่ค่ะ
ออกเรียกนะ
นอกสี่แปด
ไหนบ่ได้เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้องกระดาษก็อยู่เฮือนพุ่นเด้นะคะ แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นบอกอัน ที่แรกเพิ่นบอกสามตัวเพิ่นก็เลยว่าเอามาเรียงกันเนาะพ่อเนาะ
เออ
ให้มันเป็นหกตัวนี่แหละนะคะ
แต่งวดนี้เพิ่นก็มาบอกอีกแล้วเพิ่นบอกสามตัวนะถอน
มันบอกสามตัวให้ไปซื้อ วันเกิดเพิ่น
ครับ
แต่ก็เป็นคนละคนได้นี่บ่แม่นของยายได้เนาะ
นี่ วันของยายของลูกสาว
ครับ
อันนี้ที่พ่อวันท่าเราให้ฟังเนี่ยจะเป็นของลูกสาวพี่น้องนะคะ
ที่ก่อนนี่มันได้ใบหนึ่งนั่นสี่หกกับสามเจ็ดนั่นแหละสี่หกมีผู้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็มาออกเจ็ดสามไงก็ได้ใบหนึ่งก็มาต่องวดนี้แหละเลขหนา
สี่เอ่อสามเจ็ดนั่นเลขดอนพุตา
เออ
เลขอันสามตัวนี่นั่นคือเลขยาย
เรียกได้ฝัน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 
บัดนี้เจ้าของซื้อเอาแล้วบัดนี้เจ้าของฝันเนาะเจ้าของไปเฮ็ดบุญเจ้าของฝันแม่นบ่บัดนี้
เออ
ลูกสาว
ลูกสาวบ่อยู่แต่ว่าเพิ่นเล่าความฝันให้พ่อวันทาฟัง
ลูกสาวค่ะ เอาค่ะ
ตัดใหญ่ง่วยมาบ่เสียกัน
ครับ
ไอ้นั่นนี่
ค่ะ
ก็สั่น
อ่าเดี๋ยวเอาตัวเลขของลูกสาว
บ่เจอบ่ครับพ่อ
พอดีเจอกันเหมือนกัน
ของ
ครับ
เดี๋ยวกันนี่พ่ออยู่นี่
คุณพ่อวันทาไปก่อนนะคะ
ครับ
เราของยายเราฝันเราบ่พ่อ
แม้ว่ามันไปแต่เมื่อเวลาเมื่อมาผมว่าท่านว่าสิไปฮับท่านสิไปอยู่นี่
แต่ว่า
ลูกสาว
มือใดล่ะ
เพิ่นบอกความฝันไว้อยู่เพิ่นเล่าความฝันให้พ่อฟังอยู่
เออเพิ่นความฝันว่าสิเอาอันเนี้ยตัว
อ๋อ
ครับ
สองศูนย์ศูนย์สองไว้เด้อท่านเพิ่นสาวบัดนี้ลูกสาวก็ฝันว่าอันอาเพิ่นมาบอกว่านี่ตั้งแต่
อืม
เอาเลขคือสิบ่ตรงกันซะบ่พ่อ
อ่ะ
ยังว่าแล้ว
เลขตรงกันเลยบ่ครับ
เออถึงก็ยายฝันอยู่
อืม
เพิ่นบอก
อืม
ลูกสาวบอกว่าหกสองศูนย์หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
ครับ
ยายบอกยี่สิบกับสองหาให้ไว้
ลูกสาวอา
ครับ
ฝันเห็นอาที่ตายไปแล้ว ตายไปตั้งแต่อายุสองขวบ
อามาบอกเลยครับบอกเลย
ค่ะ
หกศูนย์สองบอกเป็นตัวเนาะครับเนาะ
บอกเป็นตัวเลขว่าเป็นเล่นหาซื้อสลากอยู่นี่
ค่ะ
ไป
โอ้ขนาดเสียชีวิตตั้งแต่สองขวบเพิ่นก็ยังมาหาอยู่นี่
ยังว่าหมอนั่นก็มาขายสลากมันก็
ครับ
เบิ่งอยู่แต่ว่ามีแต่หนึ่งศูนย์ศูนย์กับห้าศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ยังบ่ตรงใจเนี่ยเนาะครับ <laughs>
ยังมาตรงกันเลยว่าว่าเอา
อาน่ะเสียชีวิตไปแต่โดนแล้วเพิ่นมาบอกสามตัวบ่พ่อ
สามตัว
เพิ่นบอกว่าจังไดพ่อ
นั่นบอกกันในไปซื้อ
ตัวใดค่ะ
วันเกิดเพิ่นมันว่าอัน หกศูนย์สอง
หกศูนย์สองให้ไปซื้อเลขวันเกิดติพ่อ
เออ
ค่ะ
มันอายุได้สองขวบไปอะไร
อืม
ลูกสาวมันฝันเลยก็เลยว่าห่วย มันคือน้ำอยู่นี่มันสิบ่ออกอยู่ว่า
ครับ เพิ่นบอกแค่นี้แม่นบ่พ่อ
นะบอกแค่นี้
หกศูนย์สอง
เออ
ความฝันยายล่ะพ่อเพิ่นเล่าให้ฟังบ่
ความฝันยายก็เว้าตั้งแต่มือเวละมือมาก็เลยว่าให้ซื้อยี่สิบกับสองห้า
ครับ อ๋อเพิ่นเพิ่นฝันเกี่ยวกับหยังพ่อ
สอง ศูนย์กับสองห้า
เอากันไปเฮ็ดเลขท่องกันผู้นี้
เลขทุ่ง
อัน อยู่วัดนั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกสองชุด
เพิ่นบอกไว้สองชุดชุดมันออกไปแล้วศูนย์ศูนย์ครับอันนั้นนี่
ครับ
กับหกสอง
ค่ะ
มันที่เหลือสอง
มันสิ สองศูนย์กับสองห้า
อืมตรงกับแบบลูกสาวฝันนี่ตัวนี้
อืม
สองศูนย์นี่ตรงกันเลย เพราะว่า เพิ่นได้หกศูนย์สองซ้ำเพิ่นกลับให้ สองศูนย์กับสองห้านะพอเนาะ
ศูนย์สองห้า
เพิ่นบอกให้ซื้อไว้เลยบอกครับ
ตอนนั้นมัน
ลูกสาวมาแล้ว
ตอนนั้น เลขทุ่งน่ะมันมีสี่ตัวด้วยเนาะพ่อที่ว่ามันมันสิเที่ยวออก
ตัดหญ้า สี่ตัวมันออกไปงวดก้อนนี้แล้วแต่สามตัวมันซื้อ อะไรล่ะเก้า หกเก้าสองนี่นั่นกันนะ
ครับ
จำได้
เก้าหกสองเลขท้ายน่ะ มันออกไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
เราเราไปแล้ว
บัดนี้มันจะเหลืออยู่สองห้า
สองห้ากับสองศูนย์ลงเป็น
กับสองศูนย์ แม่ก็เลยว่าให้เอาตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
เออตัวนี้
เพิ่นบ่ฝันบ่พ่อ
เพิ่น ไปเป่าพ่อยี่เพิ่นพู้นแหล้วหวยเพิ่งก็แล้วนี่
อืม
ค่ะ
มาแล้ว มาตัดหญ้า
อันนี้เป็นตัวเลขของคุณยายด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ของคุณแม่ไลนะคะตัวเลขของแม่ไล
แล้วว่าเพิ่นไปเฮ็ดลงท่านทอดกล้วยตำบักฮุ่งตำส้ม
แล้วก็ตัวเลขของเอ่อลูกสาวของคุณพ่อบัญชานะคะ ฝันว่าเห็นตาเนาะ
ไปไปเล่นตมมันเขาว่าซั่นน่ะ ว่าเขาเลยบ่
เขาจะเรียกเล่าครับ
เขาเลยเข้า
ครับ ตรงเป๊ะเลยไหมครับ
ค่ะ <laughs> ผู้ใดฝันผู้นี้บ่
เออเนี่ย
โอ้
ไปได้แล้วนะหาซื้อสลากไว้อยู่นี่
บ่ <laughs> ซื้อสลากกินแบ่งเลยเนาะ
เอ้
ถ้าแม่นเพิ่นซื้อแล้วบ่
ย
เพิ่นก็ฝันแม่นมาสามงวด
ฝันดีบ่ค่ะพี่
สามงวดติดเลยเด้นี่
ฝันดีบ่เอฟ ซี ถาม
ฝันอันบอกเอาฝันนั่น
ฮะ
ฝันดีอยู่
บ่
อืม
ได้ตัวดีบ่บอกสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่ เพิ่นฝันดีว่าซั่น
อ่ะสรุปแบบตัวเลขแนวทางนะครับเนอกคุณพ่อวันทาเพิ่นมาเล่าให้ฟังเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่อยู่ลูกสาว
ให้คุณพ่อซื้อนะจะได้เบิ่ง
พอแล้วอ่ะอันนั้นก็เอาเองก็ได้อ่ะให้แคปหน้าจอไว้นะครับ หกศูนย์สองนะครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับสองตัวสองศูนย์กับสองห้านะครับ อ่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ หกศูนย์สองน่าสนใจด้วยครับเลยเพราะว่าผู้เสียชีวิตตั้งแต่สองขวบอายุได้ประมาณหกสิบสี่ หกสิบห้าปีนะมาบอกนะครับ บอกสามตัวหกศูนย์สองนะครับกับพิจารณาไว้นะครับ เพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขอให้สุขโชคมั่นหมาน
มื้อเดียวมาหาปู่ที่นี่
สวัสดีครับ
ไม่รู้หรอกค่ะ หนูก็รู้ได้เพราะว่าหนูซื้ออะไร